รายได้ที่ผมพูดมาว่า4 ล้านล้านมันจะมาไหนไม่เคยมีใครคิดผมยืนยันว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลทำได้ ถ้าพวกเราสนับสนุนเราไปเป็นสส เป็นครม.เป็นรัฐมนตรีทำได้แน่นอน นะหลายคนบอกว่าพอแล้วไม่ต้องทำอีกแล้วแล้วผมก็ไม่แน่ใจวันหน้าจะได้ทำต่อหรือเปล่าทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ และบวกทำใหม่อีก ถ้าผมได้เป็นรัฐบาล เราจะต้องทำต่อ ใช่ไหมทำแล้วทำอยู่ทำต่อถ้าเราเป็นรัฐบาลทำได้ทำได้แน่นอน วันนี้ใครไม่ชอบบัตรลุงตู่บ้างอ๋อมีใช่ไหม ชอบ ใครยังไม่ได้เดี๋ยวรอต่อไปนิดนึงนะอันนี้ผมสัญญาให้เปล่าก่อนไม่ได้แต่ผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมทำมาแล้วแล้วก็จะทำ ต่อเดิมมีทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ และบวกทำใหม่อีก ถ้าผมได้เป็นรัฐบาล การที่ผมจะเป็นรัฐบาลเป็นนายกได้เพราะอะไรต้องเพราะพวกนี้ ทั้งหมดสสเขต ต้องทำให้สสเขตของพรรคเราให้ได้มากที่สุด ยกอำเภอไหวไหมเรา แล้วก็ยกจังหวัดด้วยอีกได้ไหมเรา จะยกตัวอย่างคือกระเป๋าซ้ายที่ก็คือเงินของรัฐบาล ที่ต้องหารายได้เข้าประเทศได้4 ล้านล้าน ไม่งั้นเราก็หาเงินมาดูแลที่เหลือทางขวานี่ไม่ได้เข้าใจไหมที่เรียกว่าให้ดูเนี่ยคือมันไม่มีกระเป๋าซ้ายแต่กระเป๋าขวาพอมีอยู่บ้างที่ช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอด ซึ่งเราจะต้องทำต่อ ใช่ไหมทำแล้วทำอยู่ทำต่อ แล้วก็ทำใหม่ จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วยกอย่างง่ายๆบัตรลุงตู่แล้วกัน นะอย่าไปเรียกบัตรเดิน มันจะเพิ่มมูลค่ามากขึ้นในอนาคตถ้าเราเป็นรัฐบาล นะ 1,000 บาทเนี่ยสามารถจะไปกู้ฉุกเฉินได้ตอนนี้ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะไปดูกฎหมายตรงนี้แล้วทำให้ได้เพื่อจะเอาเงินจำนวนนี้มาเป็นกู้ฉุกเฉิน ได้ไหมดีไหมล่ะถ้าฉุกเฉินอย่าไปดูอย่าไปซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นแล้วกันเนาะผมมีรอยยิ้ม ผมมี เขาเรียกอะไรมีความรักมีความปรารถนาดีซึ่งบางทีมันส่งออกทางหนังสือพิมพ์ไม่ได้ หรือส่งออกทางโซเชียลไม่ได้นะจ๊ะ ผมเป็นคนใจดีจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนดุร้ายเลยหรอก ผมดุ ผมเพียงแต่ว่าขอให้ทุกคนทำตามกฎหมายก็แค่นั้นเองกฎหมายเป็นกฎหมายเดี๋ยวเราแก้ไขหรือลดโปรดสร้างนะนั่นนโยบายของพรรคอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคอะไรไม่ทันสมัยอะไรที่จะทำให้ทุกคนเข้าไปถึงอะไรเหล่านี้ต้องมาทบทวนใหม่ทั้งหมดถ้าเราเป็นรัฐบาล นะผมอยากจะแก้มาตั้งนานแล้วมันก็แก้ไม่ได้สักที แต่ถ้ารัฐบาลหน้าเราได้จะทำได้ถ้าเราได้สสที่เพียงพอในสภานะเพราะเป็นการอำนาจมันคนละอำนาจกัน นะอำนาจเราคืออำนาจทางบริหาร อำนาจในการออกกฎหมายเป็นเรื่องของสภาของสสนิติบัญญัติ แล้วก็อำนาจตุลาการเป็นเรื่องของศาลกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นรัฐบาล ต่อไปจะต้องเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็ง นะ สิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องไม่มีการทุจริต ผมยืนยันผมไม่เคยทุจริต ผมโดนฟ้องมีไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่ผมไป อะไรล่ะไปกดดันตรวจสอบอะไรผมไม่ได้ ผมเห็นตรวจสอบทุกวันอ่ะ เดี๋ยวก็โดนแล้ว157ล่าเว้น นะทำให้ประชาชนเสื่อมเสียสุขภาพเพราะเสียงเครื่องบินขึ้น นะรบกวนเส้นประสาทเวลานอน นายกก็โดนนะแบบนี้นะ รายได้ที่ผมพูดมาว่า4 ล้านล้านมันจะมาไหนไม่เคยมีใครคิดตั้งแต่สมัยใครทำ สมัยที่อะไรนะ ยุคโชติช่วงชัชวาลใครทำพลเอกเปรมทำใช่ไหม ผมก็ลูกศิษย์ท่านพลเอกเปรมเหมือนกัน ผมก็เลยเข้ามาผมก็คิดเรื่องโครงการของ EEC ภาคตะวันออกใช่ไหม ต้องตั้งโรงงานต้องทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมาอุตสาหกรรมเก่าเรามีอยู่5ชนิดวันนี้ต้องเพิ่มอุตสาหกรรมใหม่ไปอีก7ชนิด และทำให้คนมาลงทุนทั้งหมดตอนนี้มีการลงทุนมหาศาลหลายแสนล้านบาทแล้วและมันใกล้จะสำเร็จแล้วก็คือเราจะได้ภาษีกลับเข้ามาดูแลพวกเรา ถ้าเราไม่ทำสิ่งใหม่ๆไปแล้วเนี่ยของเก่ามันจะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ต้องช่วยกันคิดนิดนึงช่วยกันติดตามนิดนึงว่ามันจะเกิดอะไรกับพวกเรานะครับบ้านเรามีอยู่อย่างเดียวคือรายได้ไม่พอเพียง ใช่ไหม ถ้าดู TP-MAP เนี่ยมันมีคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์มากพอสมควรหลายสิบล้านคน ไปสำรวจแล้วโดยคจพ.คณะแก้ปัญหาความยากจนรายครัวเรือนไปสำรวจเดินถึงทุกบ้านทุกบ้านทุกบ้าน ปรากฏว่าบางคนก็ไม่มีงานทำ บางคนก็ได้ต่ำกว่าหมื่นบางคนต่ำกว่า30,000 20,000 30,000 50,000พวกนี้แหละคือปัญหาที่เราต้องแก้ ทำยังไงให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้นทำไมจะยกระดับจากคนที่ได้เดือนละหมื่นเป็น 20,000 เป็น 30,000 เป็น 40,000 เป็น 50,000 ยากเหมือนกันนะเพราะคนเป็นหลายสิบล้านคนไง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดให้มันถี่ถ้วนแต่ทั้งหมดนั้นผมยืนยันว่า ถ้าเราเป็นรัฐบาลทำได้ ถ้าพวกเราสนับสนุนเราไปเป็นสส เป็นครม.เป็นรัฐมนตรีทำได้แน่นอน ขอได้ไหมเนี่ย ชักเงียบเลยเว้ยชักเงียบแล้ว วันนี้เรากำลังร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่ของเรา คือประเทศของเรา ให้มัน มี คุณภาพมากยิ่งขึ้นในทุกมิติ คุณภาพหมายความหลายอย่างด้วยกันเศรษฐกิจสังคม ความเป็นอยู่ ความยากจน ความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ เราต้องแก้ให้ได้ รัฐบาลถ้าเราได้เป็นเราจะแก้ตรงนี้ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันได้สักทีเถอะเพราะว่าถ้าเลือกเข้ามาแล้วมันหลายพรรคการเมืองมาร่วมกันมันทำไม่ค่อยได้นะ เพราะผมก็สั่งได้แค่เป็นนโยบายแล้วก็สั่งการจี้เอานะเพราะหลายกระทรวงมาจากหลายพรรคนะก็ขอให้เลือกพรรคเราอะแหละจะได้ทำให้เร็วขึ้นนะจ๊ะ ผมต้องการให้ทุกคน สดชื่นมีความสุขเจอผม เพราะว่าผมไม่ใช่คนใจร้ายผมไม่ใช่คนดุเดือดไม่ใช่คนบ้าอำนาจไม่ใช่เลย นะแต่สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดนั้นผมจำเป็นต้องทำ นะครับด้วยเวลาด้วยต่างๆที่เรามีอยู่ด้วยงานที่มันเข้ามาเยอะมาก การจะไปเปลี่ยนอะไรสักอย่างแม้แต่งานเพียงงานเดียวก็ใช้เวลานานพอสมควร แต่เราก็ทำมาได้เยอะพอสมควร นะถ้าเราอ่านดูนะ ว่าผลงานของผมที่ทำผ่านมา8 ปีมีอะไรบ้าง นะหลายคนบอกว่าพอแล้วไม่ต้องทำอีกแล้วแล้วผมก็ไม่แน่ใจวันหน้าจะได้ทำต่อหรือเปล่าผมถึงต้องมายืนอยู่ตรงนี้ไงเพื่อจะทำให้มันต่อให้เสร็จซะบางเรื่องแล้วบางเรื่องมันไม่เสร็จก็ต้องส่งต่อคนใหม่เข้าไปใช่ไหมเล่าใช่ไหม